นี่นะครับ วิธีการอบวัสดุนะครับ ก็จะมีอาการโคนเน่านะครับเนี่ย เป็นหน้าที่ของสเฟกนัมมอสนะครับ ตอนนี้ก็จะฝากชีวิตไว้กับสเฟกนัมมอสลองไว้จบ นี่มาเลย นี่นะครับ ผมจะเอาแบบนี้เลย แบบนี้ดีกว่า ง่ายดี ก็อันเนี้ยเอาไว้เป็น guideline ไว้ชม นะครับ อันนี้ คือเราจะเอาไว้ดูตรงเนี้ยว่าจะมีอาการยังไง เอาไว้ติดตามผลนะครับ ส่วนปลายรากเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วแหละ เราก็จะเอาสเฟกนัมมอส เป็นตัวพยุงช่วยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ สเปรย์น้ำครับ แค่นี้แหละ ก็คือให้ปลายรากเนี่ย ยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะครับ ข้างบนให้แห้ง เนี่ยนะครับ ในส่วนบนให้แห้งไปเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทิ้งไว้ให้แห้งนะ แต่ว่าผมจะทำให้ รากเขาชุ่มชื้นนิดนึงนะครับ ในส่วนนี้ นี่ เดี๋ยวก็สเปรย์ครับ สเปรย์น้ำ สเปรย์ก็ยิงมาทางนี้นะครับ ไม่ให้โดนส่วนบน เน้นส่วนล่าง แค่นี้ครับ ก็เอาไว้ในที่ร่มนะครับ อัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมซื้อกล่องมานะครับ เพื่อจะ ควบคุมความชื้นแบบนี้เอาดีกว่านะครับ ก็ถ้าทีแรกว่าจะอบแค่รากมันก็แบบ ทำได้ยากนะครับ เพราะว่าเนี่ยนะครับ เราจะเช็คโคนตลอดเวลานะครับ ผมก็เลยอบทั้งหมดเลยดีกว่าอย่างเงี้ยง่ายกว่านะครับ คือจุดประสงค์คือต้องการควบคุมความชื้นนะครับผมนี่นะครับ จะได้ไม่ต้องแบบ มันจะได้ไม่แห้งเกินไป หรือไม่ชุ่มเกินไปอย่างเงี้ยครับ เราก็ใช้วิธีการควบแน่นนะครับ วิธีการอบเอา แบบนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ครบ1อาทิตย์นะครับ เรียบร้อยสำหรับการรื้อ นะครับรื้อระบบ วันนี้ก็ ค่อนข้างดูดีเลยนะครับผมแผลก็แห้งนะครับ แผลก็แห้งแล้วก็ นี่นะครับ ลักษณะต้นนี้เขาชี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็อารมณ์ต้องการ แสงแล้วก็ปรับองศาของตัวเองแล้วนะครับ ก็ วันนี้ตัดสินใจครับที่จะต้อง ปลูกครับผม ปลูก แล้วก็วัสดุนะครับ ก็จะมีดังนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับมะพร้าวสับนะครับ พวกนี้คือล้างสารแทนนินแล้วนะขุยมะพร้าว แล้วก็หินภูเขาไฟ เพอร์ไลท์แล้วก็ อันนี้เป็นถ่านหมักจุลินทรีย์นะครับ แค่นี้เลยนะครับ ก็ จะปลูกในกระถาง airpot แบบนี้ นะครับ ที่ระบายอากาศได้ดีหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยว ขออนุญาตคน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  แล้วก็ มาปลูกกันครับ